สวัสดีกับสมองไม่หยุดโต 3 สิ่งที่ควรเลิกทำถ้าอยากพัฒนาตัวเองให้เร็ว หลายคนอยากพัฒนาตัวเองให้เร็ว แต่ยังติดนิสัยเดิมบางอย่างที่ฉุดไว้โดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่คุณต้องเลิก อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันขวางไม่ให้คุณโตทันคนอื่น วันนี้เราจะพูดถึง 3 อย่างง่ายๆ ที่ถ้าคุณเลิกทำได้ ชีวิตจะขยับแบบทันตาเห็น อยากโตไวขึ้นกว่าที่เคยไหม ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า การเปลี่ยนตัวเอง เริ่มจากอะไรที่คุณหยุดทำ 1. การเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คือการปลดล็อกความกดดันที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว เหมือนกับการถอดรองเท้ากับที่ใส่มาทั้งวันแล้ว ได้ปล่อยเท้าให้หายใจ เรามักคิดว่าแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง ต้องมาจากการเห็นคนอื่นดีกว่า แล้วอยากจะเป็นเหมือนเขา แต่ในความเป็นจริง การเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้ช่วยให้เราก้าวหน้าเสมอไป ในทางกลับกันมันมักทำให้เรารู้สึกด้อยค่า หมดพลัง และตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ลองนึกถึงกระทะสองใบ ใบหนึ่งเป็นกระทะเหล็กธรรมดา อีกใบเป็นกระทะเทฟลอนราคาแพง คุณลองเอาไข่ไปทอดในทั้งสองใบ ผลลัพธ์อาจต่างกันบ้าง แต่สุดท้ายทั้งสองใบก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกันคือทอดไข่ให้สุก ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เราต่างมีเครื่องมือ ทักษะ และบริบทต่างกัน การไปเปรียบเทียบตัวเองกับอีกคนหนึ่ง ที่มีเครื่องมือไม่เหมือนเรา ก็คือการตัดสินว่ากระทะใบไหนดีกว่ากัน ทั้งที่หน้าที่ของมันคือทำอาหารให้อร่อยเท่านั้น ในชีวิตจริงหลายคนติดกับดักการเปรียบเทียบแบบไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในยุคโซเชียลที่เราเห็นชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา แต่เห็นแค่ส่วนที่เขาอยากให้เห็น ไม่เห็นเบื้องหลังของความพยายาม ความล้มเหลว หรือการฝืนใจที่เขาต้องเจอ คนจำนวนมากจึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ทั้งที่จริงๆ แล้วพวกเขาอาจอยู่บนเส้นทางของตัวเองได้ดีมากแล้วก็ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอน เธอเป็นพนักงานบริษัททั่วไปที่ชอบวาดรูป วันหนึ่งเธอเปิด อินสตาแกรม แล้วเห็นเพื่อนอีกคนที่เคยเรียนศิลปะด้วยกันมีผู้ติดตามหลักหมื่น มีงานรีวิวจากแบรนด์ใหญ่ แอนเริ่มรู้สึกว่าฝีมือตัวเองไม่ดีพอ ไม่สวยพอ ไม่คุ้มค่าพอที่จะโพสต์ลงโซเชียลอีกต่อไป เธอหยุดวาดรูปไปหลายเดือน เพราะความรู้สึกเหล่านี้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นศิลปะคือสิ่งที่ช่วยให้เธอผ่อนคลายและมีความสุข แต่วันหนึ่ง เธอบังเอิญไปเจอคอมเมนต์จากคนแปลกหน้าใต้โพสต์เก่าๆของเธอว่า ชอบงานของคุณนะดูแล้วรู้สึกสบายใจ แอนเริ่มคิดใหม่ว่า เธอไม่ได้วาดรูปเพื่อแข่งกับใคร แต่เธอวาดเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเอง และถ้ามันส่งต่อพลังดีๆ ให้คนอื่นได้ด้วยก็ยิ่งดี นั่นคือจุดที่เธอเริ่มเลิกเปรียบเทียบ และกลับมาสนุกกับการวาดรูปอีกครั้ง ผลลัพธ์ก็คือเธอวาดได้ดีขึ้น สม่ำเสมอขึ้น และมีคนติดตามเธอเพิ่มขึ้นแบบไม่ต้องพยายามแข่งขันกับใครเลย แนวคิดนี้ใช้ได้จริงกับชีวิตของทุกคน เพราะความสำเร็จของแต่ละคนมีนิยามไม่เหมือนกัน เหมือนกับเสื้อผ้าแต่ละตัวที่ตัดเย็บมาตามขนาดเฉพาะของคนใส่ การเอาเสื้อไซส์ L ไปใส่กับคนตัว S แล้วบ่นว่าใส่ไม่สวย มันก็ไม่แฟร์ เพราะต้นแบบมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเรา ความสำเร็จของคนอื่นอาจดูดีในสายตาเรา แต่ถ้าเราเอามันมาเทียบกับชีวิตตัวเอง เราอาจจะกำลังบีบตัวเองให้ใส่ไซส์ที่ไม่พอดี โดยไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเราสามารถมีความสุขกับไซส์ของตัวเองได้มากกว่า ถ้าเรายอมรับมัน คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะรู้ว่า การเปรียบเทียบเป็นแค่ดาบสองคม ถ้ามองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจก็ใช้ได้ แต่ถ้ามองเพื่อวัดคุณค่าตัวเอง ก็ไม่มีประโยชน์ พวกเขาจะโฟกัสกับการเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน ว่าวันนี้พัฒนาขึ้นแค่ไหน มากกว่าที่จะเทียบกับคนอื่นที่เดินมาอีกเส้นทางหนึ่ง บางคนเรียนรู้ที่จะปิดโซเชียลในช่วงเวลาที่รู้สึกแย่ บางคนจำกัดการเสพข่าว หรือใช้วิธีจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ ของตัวเองในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้จิตใจไหลไปตามกระแสชีวิตคนอื่น การเลิกเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเริ่มต้นได้จากการตั้งคำถามใหม่กับตัวเองว่า ฉันอยากเป็นแบบเขาเพราะมันใช่สำหรับฉัน หรือแค่เพราะฉันกลัวว่าถ้าไม่เป็นเหมือนเขา ฉันจะดูด้อยลงในสายตาคนอื่น ถ้าเราซื่อสัตย์กับคำตอบนี้ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ กับอะไรที่เราถูกครอบงำให้รู้สึกว่าต้องการ สุดท้าย การเลิกเปรียบเทียบไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่เป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากเขามาเป็นเรา จากการแข่งขันแบบเงียบๆ มาเป็นความเข้าใจในจังหวะชีวิตของตัวเอง และเมื่อเรายอมรับในเส้นทางที่เราเดิน เราจะเดินได้ไวขึ้น เบาขึ้น และมีความสุขกับทุกก้าวที่เราเลือกเอง 2. เลิกหาแต่แรงบันดาลใจ แต่ไม่ลงมือทำจริง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเรากำลังเสพแรงบันดาลใจมากกว่าที่เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างจริง ๆ คุณเคยไถ TikTok หรือ YouTube ดูคลิปพัฒนาตัวเอง ดูคนประสบความสำเร็จ แล้วรู้สึกอยากเป็นแบบเขา แต่สุดท้ายปิดคลิปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือเปล่า คุณเคยบอกตัวเองว่า เดี๋ยวรอให้พร้อมก่อนเดี๋ยวเริ่มพรุ่งนี้ แต่วันพรุ่งนี้ที่ว่าก็ไม่เคยมาถึงจริง ๆ แรงบันดาลใจคือสิ่งที่ดี มันเป็นเหมือนประกายไฟ แต่ถ้าไม่มีไม้ฟืน ไม่มีการก่อไฟ ไม่มีการลงมือทำให้มันลุกขึ้นจริง ๆ มันก็แค่ประกายที่ดับไปภายในไม่กี่วินาที แล้วคุณล่ะ เคยจุดประกายไฟในใจตัวเองไปแล้วกี่ครั้ง แต่สุดท้ายก็ปล่อยให้มันดับไปเพราะยังไม่เริ่ม ถ้าคุณอยากรู้ว่าการลงมือทำสำคัญแค่ไหน ลองถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นคนที่รู้เยอะที่สุดในห้องแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย หรืออยากเป็นคนที่อาจจะเริ่มแบบงงๆ แต่ค่อยๆโตจริงๆ กันแน่ เพราะความรู้ที่ไม่ได้ใช้ มันก็แค่ข้อมูลที่เก็บไว้ในหัว แต่ไม่เคยกลายเป็นพลังเปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณเคยฟังเรื่องของ J.K. Rowling ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งเขียนนิยายในร้านกาแฟตอนที่ชีวิตแทบไม่มีอะไรเหลือ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีเงินติดตัวน้อยนิด ไม่มีใครมาช่วยผลัก ไม่มีแรงบันดาลใจหรูหราจากคอร์สออนไลน์ราคาแพง เธอมีแค่เรื่องที่อยากเล่ากับสมุดที่เขียนมือ เธอไม่ได้บอกตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อม แต่เธอแค่เริ่มเขียน แล้วเขียนทุกวัน เขียนแม้จะไม่มีใครรับรองว่าจะมีคนอ่าน แล้ววันหนึ่ง เรื่องที่เขียนเล่นๆในร้านกาแฟ ก็กลายเป็นวรรณกรรมที่เปลี่ยนชีวิตของเธอและอีกหลายล้านคนบนโลก แล้วคุณล่ะ เคยมีอะไรสักอย่างที่คุณอยากทำไหม เขียนหนังสือ เรียนดนตรี สร้างเพจ วาดรูป หรือเริ่มช่อง YouTube แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนแล้ว คุณกำลังใช้เวลาทั้งวันกับการหาแรงบันดาลใจอยู่หรือเปล่า คุณกำลังหลอกตัวเองว่าฉันกำลังเตรียมตัว แต่จริงๆแล้วแค่เลื่อนความจริงหรือเปล่า คุณเรียนคอร์สแล้วกี่คอร์ส อ่านหนังสือไปกี่เล่ม จดไอเดียไปกี่หน้า แต่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยสักอย่าง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ลงมือทำแม้จะเริ่มจากศูนย์ ก็มีโอกาสโตไปถึง100ได้จริง ในขณะที่คนที่มีความรู้ระดับ 100 แต่ไม่เคยทำอะไรเลย ก็จะยังอยู่ที่เดิมเสมอ การลงมือทำอาจไม่ให้ผลลัพธ์ทันที มันอาจพลาด อาจล้ม อาจดูไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าไม่เริ่ม มันก็ไม่มีอะไรเลย การลงมือทำทำให้คุณได้เจอกับความจริง ได้เจอกับข้อจำกัดจริงๆ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จากแค่คำพูดของใครบางคน ลองย้อนกลับไปมองชีวิตในแต่ละวันของคุณ คุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่ปลุกคุณ หรือกล่อมคุณให้ฝัน คุณใช้เวลาไปกับการฟังเรื่องราวของคนอื่น หรือลงมือสร้างเรื่องราวของตัวเอง ลองตั้งคำถามกับตัวเองตอนนี้ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ มันพาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่อยากมีจริงๆไหม สิ่งที่ฉันดู ฟัง คิดตลอดทั้งวัน มันเปลี่ยนชีวิตฉันได้จริง หรือแค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว คุณไม่ต้องมีทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่ม แต่คุณต้องเริ่ม ถ้าอยากมีบางอย่างในชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขามีแรงบันดาลใจตลอดเวลา แต่เพราะเขาทำในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ ทำแม้จะกลัว ทำแม้จะไม่มั่นใจ และทำซ้ำจนกลายเป็นผลลัพธ์จริง คุณเองก็ทำได้ ถ้าคุณเลิกหาแรงบันดาลใจ แล้วเริ่มทำอะไรบางอย่างจริงๆ ตั้งแต่วันนี้ 3. เลิกบ่นเลิกโทษสิ่งรอบตัว มันอาจฟังดูไม่ยุติธรรม ที่โลกบางครั้งก็ไม่เข้าข้างเรา เราไม่ได้เกิดมาพร้อมต้นทุนดี ไม่ได้มีครอบครัวสนับสนุน ไม่มีโอกาสที่ใครๆเขาได้ และบางวันทุกอย่างก็ดูจะขัดแย้งกับเราทุกทาง แต่คำถามสำคัญที่สุดที่คุณต้องถามตัวเองคือ แล้วคุณจะปล่อยให้สิ่งรอบตัวเหล่านั้น ควบคุมชีวิตคุณไปถึงเมื่อไหร่ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อพีท เขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะ พ่อแม่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาอยู่บ้าน เขาเรียนพอผ่านไปวันๆ ไม่ได้มีใครชมว่าเก่ง ไม่ได้มีใครผลักดันว่าเก่งอะไรเป็นพิเศษ เขาใช้ชีวิตเหมือนกับคนส่วนใหญ่ในโรงเรียน ใช้เวลาบ่นว่าเรียนไปทำไม ครูสอนไม่รู้เรื่อง ระบบการศึกษามันไม่แฟร์ โรงเรียนมันไม่มีประโยชน์ ช่วงนั้นพีทบ่นทุกวัน เขารู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรให้หวัง ไม่มีใครเห็นเขา ไม่มีอะไรเข้าท่า แต่วันหนึ่งเขาได้ยินคำพูดหนึ่งจากคลิปสั้นในโซเชียลว่า ถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นในชีวิต ให้เริ่มจากการเลิกบ่นก่อน ตอนนั้นเขาคิดว่ามันก็แค่คำพูดสวยหรูของพวกอินฟลูเอนเซอร์รวยๆ แต่ไม่รู้เพราะอะไรวันนั้นมันดัน เข้าใจเขาอยู่ลึกๆ วันรุ่งขึ้นพีทลองเปลี่ยนใหม่ เขายังเจอสิ่งเดิม ครูคนเดิม วิชาน่าเบื่อเดิมๆ แต่เขาตัดสินใจไม่บ่นออกมา ลองเงียบ ฟังครูต่อให้ไม่เข้าใจ แล้วลองกลับบ้านไปหา YouTube ดูเอง เพื่อเข้าใจเพิ่ม เขาเริ่มเห็นว่า บางอย่างที่เคยคิดว่ายาก มันแค่ยังไม่เข้าใจในแบบของตัวเอง พีทเริ่มมีความสุขกับการเรียนรู้เล็กๆ แทนที่จะเอาเวลาทั้งวันไปบ่นกับเพื่อนว่า มันยากมันน่าเบื่อมันไม่มีประโยชน์ พอผ่านไป1 เดือน พีทเริ่มเข้าใจบทเรียนมากขึ้น พอเข้าใจมากขึ้น เขาเริ่มกล้าตอบคำถามในห้อง พอเริ่มกล้าตอบคำถาม เขาได้รับคำชมจากครู พอได้รับคำชม เขาเริ่มเชื่อว่าตัวเองก็มีดีเหมือนกัน เชื่อไหม แค่เขาเลิกบ่นในแต่ละวัน เขากลับพบว่าตัวเองเก่งขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว จากเด็กที่บ่นระบบ เขากลายเป็นเด็กที่เริ่มใช้ระบบที่เขามีอย่างเต็มที่ เขาไม่ได้รวยขึ้นในทันที ไม่ได้กลายเป็นดาวโรงเรียน แต่เขารู้สึกว่าเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้ 2 ปีผ่านไป พีทสอบติดมหาวิทยาลัยในคณะที่เขาเคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม เขามองย้อนกลับไปยังตัวเองตอนม.ปลาย แล้วรู้เลยว่า จุดเปลี่ยนที่แท้จริง ไม่ใช่วันที่เขาอ่านหนังสือหนัก ไม่ใช่วันที่เขาได้แรงบันดาลใจ แต่คือวันที่เขาหยุดโทษทุกอย่างนอกจากตัวเอง แล้วเริ่มลงมือเปลี่ยน นี่แหละคือพลังของการเลิกบ่น เลิกโทษ เพราะในทุกครั้งที่เราบ่น เรากำลังโยนพลังชีวิตออกไปข้างนอก เรากำลังบอกตัวเองว่าเราทำอะไรไม่ได้ ต้องรอให้โลกเปลี่ยน แต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดบ่น คุณกำลังเอาพลังกลับมาไว้ในมือ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ชีวิต perfect ตั้งแต่แรก แต่คือคนที่เลือกจะไม่ใช้ชีวิตแบบเหยื่อ ไม่โทษรัฐบาล ไม่โทษครอบครัว ไม่โทษดวง ไม่โทษเพื่อน ไม่โทษอดีต แต่ถามว่า แล้วตอนนี้เราทำอะไรกับชีวิตตัวเองได้บ้าง การเริ่มไม่ต้องยิ่งใหญ่ คุณแค่เริ่มจากวันนี้ เลิกพูดว่ามันยากเกินไป เปลี่ยนเป็นลองดูสักนิด เลิกพูดว่าถ้ามีเงินคงจะทำได้ เปลี่ยนเป็นตอนนี้ที่มีฉันทำอะไรได้ เลิกพูดว่าฉันไม่มีเวลา เปลี่ยนเป็นฉันตื่นก่อน 15 นาทีได้ไหมเพื่อเริ่มอะไรบางอย่าง คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียว แต่คุณต้องเชื่อก่อนว่าฉันเปลี่ยนได้ และคุณต้องเริ่มจากการหยุดบ่น เพื่อฟังเสียงในใจตัวเองให้ชัด เพราะเสียงความฝันมันเบามาก แต่เสียงบ่นมันดังจนกลบหมด บางครั้ง เราไม่ต้องมีทางลัด ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอเงินก้อน แค่เราหยุดบ่น แล้วเริ่มลงมือทำอะไรเล็กๆ ให้สม่ำเสมอ แล้ววันหนึ่ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนสิ่งรอบตัว แต่คุณเปลี่ยนตัวเอง และเมื่อคุณเปลี่ยนตัวเองได้ โลกทั้งใบก็จะเริ่มเปลี่ยนตามคุณ เพราะคนที่หยุดบ่นคือคนที่เริ่มเดิน และคนที่เริ่มเดินแม้จะช้าแค่ไหน ก็จะไปถึงจุดหมายได้เสมอ ถ้าคุณชอบสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม ช่องสมองไม่หยุดด้วยนะครับ